สวัสดีค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอ่างทอง มีสถานที่ตั้งอยู่ที่ 59 ถนนอยุธยาอ่างทอง ตำบลโพสะ อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง โดยมีพื้นที่ให้บริการครอบคลุม 14 ตำบล 81 หมู่บ้าน ให้บริการผู้ใช้ไฟฟ้าจำนวน 24,000 ราย บริหารงานโดย นายธัญญาโมกสกุล ผู้จัดการการไฟฟ้าจังหวัดอ่างทอง นายสุภชัยอินสุวรรณ รองผู้จัดการด้านเทคนิค นางสาวจักษณาปลื้มปัญญา ผู้ช่วยผู้จัดการด้านบริหาร การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอ่างทอง มีระบบขนส่งสาธารณะเข้าถึง สามารถเดินทางได้สะดวก มีป้ายบอกทางตามสถานที่ต่างๆอย่างชัดเจน และมีที่จอดรถรองรับเพื่อความสะดวกต่อผู้ใช้บริการ ทั้งนี้เรายังมีมาตรการคัดกรองโควิด-19 ตามมาตรการ DMHTT เรามีพื้นที่สำหรับให้บริการผู้ใช้ไฟ โดยมีการเว้นระยะห่างอย่างเหมาะสม มีพื้นที่จัดแสดงสินค้าโอท็อป และมีศูนย์พรบข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้บริการแก่ผู้ใช้ไฟฟ้า เรามีการออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการตามกฎกระทรวงดังนี้ และเรายังมีสิ่งอำนวยความสะดวกแก่ผู้มาใช้บริการอย่างเช่น Wi-Fi น้ำดื่ม หนังสือพิมพ์ เป็นต้น การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอ่างทอง ยังคงรักษามาตรฐานการรับรองทั้ง GECC และ Green Office โดยยังมีการรณรงค์งดใช้โฟมและเลิกบุหรี่ แต่เรายังมีพื้นที่สำหรับให้บริการกับผู้ที่ต้องการสูบบุหรี่โดยเฉพาะ เรามีเจ้าหน้าที่ด้านความปลอดภัยระดับวิชาชีพ ช่วยในการควบคุมและออกแบบเกี่ยวกับความปลอดภัยต่างๆภายในสำนักงาน รวมถึงตรวจวัดแสง พร้อมทั้งจัดทำแผนและฝึกซ้อมตามแผน BCM การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอ่างทอง มีเวลาให้บริการรับชำระค่ากระแสไฟฟ้าตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที รับคำร้องต่างๆเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาที และให้บริการแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้องตลอด 24 ชั่วโมง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอ่างทอง มีรูปแบบการให้บริการดังนี้ ตรวจวัดอุณหภูมิ และลงทะเบียนไทยชนะ บริการกดบัตรคิว สำหรับลูกค้าที่ไม่มีใบแจ้งหนี้ คัดกรองข้อมูล รับชำระค่าบริการต่างๆ พร้อมทั้งให้ผู้รับบริการประเมินความพึงพอใจ เรามีพื้นที่ให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานได้อย่างสะดวก และเรายังมีช่องทางรับข้อเสนอแนะหรือข้อร้องเรียนต่างๆ ในการให้บริการ ไม่ว่าจะเป็นที่สำนักงาน ทาง call center 1129 ทางช่องทางออนไลน์ต่างๆ เช่น PEA eService Facebook แอปพลิเคชัน LINE และแอปพลิเคชัน PEA Smart Plus เป็นต้น เรามีแบบสำรวจเพื่อทราบความคาดหวังและความพึงพอใจของผู้รับบริการ และมีการนำผลมาวิเคราะห์ พบว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการเพิ่มขึ้นนั้นคือ ลำดับที่ 1 สถานที่จอดรถ โดยเพิ่มช่องจอดรถยนต์จาก 3 ช่องเป็น 10 ช่อง และมีการทาสีช่องจอดรถต่างๆอย่างชัดเจน ลำดับที่ 2 การแก้ไขปัญหาให้ลูกค้า โดยมีการแต่งตั้ง Front Manager เพื่อให้การดูแลและตอบข้อซักถามของลูกค้า มีการจัดทำ Service Talk เพื่อรับฟังปัญหาที่เกิดขึ้น และช่วยกันคิดวิธีแก้ไขปัญหา และมีการจัดทำคู่มือการให้บริการลูกค้า ลำดับที่ 3 มีพนักงานให้บริการเพียงพอ โดยมีคำสั่งแต่งตั้งผู้รับเงินหลักคือ นางสุภาวดีแก้วเขียว พนักงานบัญชีระดับ 7 และมีการจัดตารางเวรในการให้บริการด้านต่างๆแก่ผู้ใช้บริการ ตารางเวรรับเงิน ตารางเวรประจำตู้กดบัตรคิว ตารางเวรคัดกรองข้อมูลลูกค้า ตารางเวรคัดกรองโควิด-19 เรามีการบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เช่น กรมการปกครอง การประปาส่วนภูมิภาค เป็นต้น ในด้านระบบงานสารสนเทศ เรามีเจ้าหน้าที่ด้านเทคนิคโดยเฉพาะ เพื่อคอยดูแลและแก้ไขปัญหาระบบงานสารสนเทศทั้งหมดภายในองค์กร เรามีเทคโนโลยีในการให้บริการแก่ผู้ใช้ไฟฟ้าดังนี้ มีระบบการรับคำร้องต่างๆ โดยใช้หลักฐานประกอบเพียงบัตรประชาชนใบเดียว มีระบบเซ็นชื่อแบบอิเล็กทรอนิกส์ มีระบบบริการลูกค้าแบบ One Touch Service มีระบบ GIS ซึ่งเป็นแผนภาพระบุตำแหน่งที่อยู่ของผู้รับบริการ และมีแอปพลิเคชัน PEA Smart Plus เพื่อให้บริการแบบออนไลน์ จัดให้ง่ายได้ทุกเรื่อง เรามีนวัตกรที่สร้างผลงานนวัตกรรมใหม่ให้แก่องค์กร มีผลงานและรางวัลดังนี้ รางวัลเหรียญทองแดงคือ นวัตกรรมให้ผู้ใช้ไฟฟ้า สามารถตรวจสอบสถานะงานก่อสร้างขยายเขต และรับชำระเงินออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน LINE รางวัลเหรียญเงินคือ นวัตกรรมอุปกรณ์ถอดกระเปาะซิลิก้าเจล เพื่อปรับปรุงและบำรุงรักษาหม้อแปลงให้แก่ผู้ใช้ไฟฟ้า รางวัลเหรียญทองคือ นวัตกรรมแอปพลิเคชัน Estimate Easy ระบบประมาณการราคาแบบออนไลน์ และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอ่างทอง มีความโดดเด่นคือ เราได้รับการรับรองคุณภาพ Green Office เราได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันทักษะการแก้ไฟฟ้าขัดข้อง ได้รับประกาศเกียรติคุณในการสนับสนุนนโยบายการจ้างงานคนพิการ ได้รับรางวัลศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการโดดเด่น การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอ่างทอง ในปี 2564 มีโครงการด้าน CSR ชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ PEA 3 โครงการด้วยกัน 1. กิจกรรมให้ความรู้นักศึกษาเกี่ยวกับการใช้ไฟอย่างปลอดภัย และให้นักศึกษาที่ได้รับการอบรมไปตรวจสอบและปรับปรุงอุปกรณ์ไฟฟ้า ภายในครัวเรือนของชุมชน ตำบลชไว 2. กิจกรรม PEA ประชาร่วมใจระบบไฟมั่นคง เทศบาลตำบลไชโยกับชุมชนในเทศบาลตำบลชไว จำนวน 100 คน 3. กิจกรรมบันทึกนักประหยัดตัวน้อย โรงเรียนวัดวันอุทิศ ตำบลไผ่ดำพัฒนา อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอ่างทอง ขอขอบคุณค่ะ